วันนี้ครับโดนใจชาว Gen S และ Gen ใหม่หัวใจยั่งยืนที่รักสัตว์และรักโลกแบบ ทู in วัน แบบผมแน่นอนครับ เพราะว่าผมและน้องซิมบ้าครับจะไปเดินเล่นเที่ยวศูนย์การค้า Low Carbon Mall ศูนย์การค้าแห่งอนาคตครับที่ช่วยลดโลกร้อน เที่ยวศูนย์การค้ารักโลกทั้งทีวันนี้ผมมีภารกิจครับที่ต้องค้นหา สาม พิกัดเทิร์นรักให้โลกด้วยพลาสติกใช้แล้ว ภารกิจที่หนึ่ง พิกัดเทิร์นสุขให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของ ค้นหา สอง ชิ้นงาน upcycle ประติมากรรม art art นั่งนั่ง ที่อาณาจักรเพื่อนสี่ขา เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะใช่แล้วล่ะครับ นี่แน่นอนครับ ภารกิจแรกของเรา งาน art ประติมากรรมนี่เลย art สุดๆอันนี้แล้วก็นั่ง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 ก็น่าจะเป็นตัวนั้นที่เป็นเก้าอี้ครับอ่าภารกิจแรกทำไมมันง่ายอย่างนี้สำเร็จแล้วครับ และนี่แหละครับคือประติมากรรม upcycle จากพลาสติกใช้แล้วที่ทาง GC ร่วมกับเจอไฮร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อสื่อถึงความรักความห่วงใยระหว่างมนุษย์และสัตว์เลี้ยงรวมไปถึงเก้าอี้ upcycle ตัวนี้ด้วยครับ ภารกิจที่สองว่าอย่างไร เทิร์นชีวิตให้แกลลอนใช้แล้วค้นหาพิกัดเก้าอี้ upcycle ที่ดินแดนปล่อยพลังของเด็กๆโอเค นี่เลยแน่นอน น่าจะเป็นเก้าอี้รีไซเคิลแน่ๆที่ทำจากแกลลอนเนี่ยนี่ไง Recycle from สี่สิบเจ็ด แกลลอนนะครับภารกิจที่สองถูกต้องไหมครับถ้างั้นผมถือว่าภารกิจที่สองผมสำเร็จแล้วนะ โอ้โหนั่งเลยแล้วกันน่าจะรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยล่ะ ภารกิจที่สามของเราซิม เทิร์นชีวิตให้ พี อี ที หรือว่าขวดเพชรนั่นเองครับและลดขยะยั่งยืนแวะดื่มน้ำค้นหาบรรจุภัณฑ์ upcycle ที่เมืองแห่งอาหาร ขาหมูมันยั่วยวนซะเหลือเกิน มันครับเคยเห็นโฆษณาอยู่ว่าขวดลักษณะแบบนี้เนี่ย นี่ไง แฮชแท็กเขาเขียนอยู่เลยครับว่าคืนชีวิตให้ขวดพลาสติก This cup is made from biomat ครับ แก้วที่ทำจากไบโอพลาสติกไอ้ยะ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ภารกิจสำเร็จเฉยเลยอี Yeah yeah ทานอาหารให้หมดจานครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในการช่วยลดโลกร้อนนั่นเองครับ ภายในฟู้ดวิวแห่งนี้ครับ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มีตรงนี้ครับ U-Turn by GC ครับ พลาสติกนี่ครับ พี อี ที นะครับ Recycle ต่อได้ครับ ได้เรียนรู้หลากหลายวิธีเลยครับ ในการที่เราช่วยกันลดคาร์บอน ลดโลกร้อน รวมไปถึงเห็นผลิตภัณฑ์มากมายครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ Upcycle แต่ว่าก่อนที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ดังกล่าวครับ ก่อนที่พลาสติกจะมีประโยชน์ได้ มันต้องเริ่มต้นที่ต้นทางครับ อยู่ที่เรานี่แหละครับ ที่จะต้องเริ่มต้นในการแยกขยะตั้งแต่ต้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อมาครับ คิดก่อนใช้แยกทิ้งให้ถูกที่นั่นเองครับ ใช่ไงวันนี้ครับ ภารกิจผมสำเร็จแล้ว แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วด้วย ผมขออนุญาตพาซิมบ้าน้องหมาของผมครับ ไปเดินเล่นต่อดีกว่า